สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันจันทร์เป็นวันจันทร์ที่แปดกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสามปีวอก เรากลับมาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นการพยากรณ์อากาศ การคาดหมายลักษณะอากาศแล้วก็ผลกระทบต่อการเจริญเติบโตก็เห็นแล้วนะครับว่าอิทธิพลของ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางซึ่งแผ่ลงมาก็เรียกว่าสร้างความเสียหายให้กับพี่น้องเกษตรกรระลอกที่สองเลยนะครับ ผมเรียนไว้ตั้งแต่ช่วงแรกแล้วว่าอุณหภูมิเนี่ยมันไม่ใช่เป็นประเด็นปัญหาหรอกแต่ กระแสลมค่อนข้างจะรุนแรง ก่อนอื่นครับคงต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องเกษตรกรในหลายๆท่านนะครับตั้งแต่จังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดยังไม่มีรายงานเรียกว่าทุเรียนนั่นโค่นหักล้มเสียหายกิ่งเหาะกิ่งดักเขาเรียกอะไรกิ่งเดาะกิ่งหักกิ่งฉีก ไม่ใช่แค่นั้นนะครับทั้งใบทั้งผลก็หลุดร่วงกันอย่างรุนแรง ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นความเสียหายรุนแรงขั้นครั้งที่สองของฤดูกาลนี้จากสภาวะอากาศที่ปีกระแสลมค่อนข้างจะรุนแรงในอนาคต เราจะต้องลดความสูงของต้นไม้ผลลงมา เพื่อให้เขาได้รับผลกระทบน้อยที่สุด และก็ต่อมาเราก็จะต้องมาวางตำแหน่งของผลให้อยู่ในตำแหน่งในกิ่งที่แข็งแรง และต่อมาเราก็จะต้องมีระบบของการกำหนดนะครับว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเราควรจะดำเนินการตรงไหนผลิตเมื่อไรตรงไหนอย่างไร อันนี้เป็นเรื่องที่ในระยะยาว การวางระบบเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องจักรที่จะต้องเข้ามาเป็นตัวเสริมเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของแรงงาน ส่วนในระยะสั้นวันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องไปตามกันครับว่าหลังจากภาวะที่มันเกิดความเสียหายเหล่านี้เราจะดำเนินการอย่างไรเราจะดูแลจัดการฟื้นฟูสภาพต้นอย่างไรซึ่งเราก็มาติดตามกันเราจะต้องดำเนินการในระยะแรก ส่วนตรงนี้ก่อน หลังจาก ดำเนินการตรงนี้แล้วเราจะเริ่มพบเห็นว่าส่วนของใบเก่าที่ไม่ได้แตกหักที่สลดหดหู่ก็จะเริ่มสดใสขึ้น ส่วนที่สอง เราก็จะเริ่มพบว่าไม้ผล ไม้ผลอย่างเช่นทุเรียน เขาก็จะเริ่มแตกใบอ่อน กล้วยไข่ กล้วยไข่นะครับ ใบที่หักที่เสียหาย เราก็จะต้องเริ่มเข้าไปดำเนินการ ตัดแต่งเอาส่วนของใบที่เสียหายออกซึ่งในส่วนของกล้วยไข่นั้นหรือในมะละกอเราจำเป็นนะครับที่จะต้องไปตัดใบ หลังจากที่กระแสลมสงบ แต่ถ้าเป็นส่วนของไม้ผลอื่นๆเราก็เข้าไปดูแลตามภาวะความจำเป็นที่มีแรงงานพอปฏิบัติได้ ส่วนที่หักโค่นเสียหายก็อย่าลืมนะครับท่านก็คงจะต้องเข้าไปสู่ระบบของการแจ้งทางผู้นำท้องถิ่นเพื่อที่จะเข้าไปสู่ กระบวนการช่วยเหลือของทางระบบราชการ ซึ่งก็เข้าใจนะครับว่า ระบบตรงนี้ไม่ได้ไปโทษเจ้าหน้าที่ โทษระยะเวลาของการที่จะเกี่ยวกับตัวพระราชบัญญัติหรือตัวกฎหมายแหละครับมันก็โบราณล้าหลังอย่างมากแล้ว เพราะนั้นตรงนี้ ถ้าเราจะแก้ต้องไปแก้ที่ตัวบทกฎหมายหรือระเบียบราชการ เพราะมันเป็นตัวบังคับอยู่ ส่วนการที่เราจะดำเนินการนะครับในกรณีต่อมาหลังจากที่เราได้เข้าไปทำการตัดแต่งเราก็ต้องเข้าใจว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับกระแสลมที่รุนแรงภาวะอากาศที่หนาวเย็นและความรุนแรงของสองตัวมารวมกันก็ทำให้เกิดสภาวะพืชนั้นมีความเครียด แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำการผลิตหรือสร้างอาหารหรือผลิตพลังงานได้ พูดกันง่ายๆว่าอาจกระบวนการสังเคราะห์แสงจะน้อยลงเพราะฉะนั้นเขาก็เก็บพลังงานที่มีอยู่นั้นนำไปใช้ และเมื่อสภาวะอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มดีขึ้นเป็นปกติเขาก็รู้ตัวว่าเขาจะดำรงชีวิตไม่อยู่ไม่รอดแน่ ถ้าเขาไม่มีใบ ด้วยสิ่งตรงนี้แหละครับเขาจึงต้องพยายามที่จะสร้างใบที่ผมอธิบายมาแล้วแล้วเมื่อเขาสร้างใบเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาต้องใช้พลังงานอย่างมาก เพราะฉะนั้นก็จะไปดึงเอาจากส่วนที่มีผลผลิตก็คือไปดึงออกมาจากผล เราเคยพยายามที่จะบอกให้กับท่านได้เห็นภาพมาการในการประชุมสัมมนาหลายครั้งเลยนะครับว่า ผลกับใบเนี่ยเขาสามารถที่จะถ่ายเทพลังงานซึ่งและกันและกันได้ สิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นเรามาตลอดก็ครับก็คืออย่างเช่น กรณีของทุเรียนแตกใบอ่อน ลูกก็จะหนามแดงนะครับแต่พอในส่วนของเอ่อผลทุเรียนเริ่มโตมากมีผลมากเขาก็จะดึงอาหารจากใบมาจนกระทั่งใบร่วงหมด หรือแม้แต่มังคุดกำลังจะสุกแก่กำลังจะเข้าสายเลือดพอแตกใบอ่อนพอแตกใบอ่อนสายเลือดหายหมดเลยนะครับหายไปเป็นสิบวัน เพราะว่าอะไรเพราะเขาถ่ายพลังงานกลับไปเพื่อใบ ดังนั้นในส่วนของตรงนี้เราต้องเข้าใจว่าถ้าในต้นใดก็ตามที่มีผลผลิต แล้วผลผลิตเหล่านั้นเนี่ยยังคงอยู่ เราจะต้องรีบช่วยให้อาหารเพียงพอ อาหารเหล่านั้นจะต้องพ่นไปที่ผลโดยตรงไปที่ใบโดยตรง ซึ่งซึ่งเราก็อาจจะต้องมองอีกครับว่า ถ้าเป็นกรณีไม้ผลที่ออกที่ปลายยอดไม่ว่าจะเป็นเงาะมังคุดลำไยเราก็พ่นรวมได้ แต่ถ้าเป็นไม้ผลที่แยกออกจากกันอย่างเช่นทุเรียน ทุเรียนส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็อยู่ภายในทรงพุ่มส่วนที่สองข้างนอกก็จะเป็นใบอ่อน ซึ่งเราเข้าใจว่ามันยิ่งยิ่งยื้อกันดึงกันแข่งขันซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้น ในเวลาที่เราให้ความสมบูรณ์เนี่ยว่าจะเป็นปุ๋ยทางดินปุ๋ยทางระบบน้ำหรืออะไรก็ตามในการพ่นทางใบหรือจะฉีดไปที่ผลอันนี้เราฉีดเป็นภาพรวมได้แต่แต่นะครับในสภาวะที่วิกฤตอย่างนี้เนี่ย ผมแนะนำว่าท่านควรจะแยกปฏิบัติจะดีกว่า ความหมายคือ การใส่ปุ๋ยทางดินการให้อาหารทางท่อการให้ปุ๋ยทางระบบน้ำยิ่งภัยภาวะวิกฤตอย่างนี้เนี่ยเจ็ดวันหรือสิบวันท่านให้ครั้งหนึ่งจะดีมากเลย ในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ใส่ปุ๋ยไปร้อยกรัมอาหารเสริมไปร้อยซีซีต่อต้นต่อเจ็ดวัน ไม่เกินสิบวันอย่านานกว่านี้ ยิ่งในสภาวะวิกฤตถ้าถี่กว่านี้ยิ่งจะดีในช่วงแรกแล้วเราก็ไปผ่อนในช่วงหลังคือเป็นสิบวันเป็นยี่สิบวันเป็นสิบห้าวันได้ ส่วนกรณีที่ใบ เราก็พ่นปัจจัยในลักษณะเสริมความสมบูรณ์ของใบ ซึ่งก็จะไม่มีอะไรมากมายไปกว่าปุ๋ยก็คือธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมแปดชนิด นะครับแปดชนิดก็อย่างเช่นไมโครมิกเอฟเทสเอสพีคูวาส อันนี้ก็ชื่อการค้านะครับ ส่วนที่จะเสริมเข้ามาก็จะเป็นพวกน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลทางด่วน หรือท่านอาจจะใช้ตัวไปควบคุมน้ำตาลไม่ให้ใบเขารุนแรง ซึ่งหลายท่านอาจจะติดอยู่ครับแต่ผมเองก็ไม่ได้ว่าเป็นเรื่องกังวลนัก ท่านจะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่ แล้วก็ humic acid ซึ่งบางครั้งเนี่ยการตัดสินใจใช้ humic acid เป็นเรื่องที่จำเป็นในภาวะขณะนี้ แต่ส่วนที่ผล ในส่วนที่ผลนั้น เราต้องเข้าใจนะครับว่าสำหรับกรณีอย่างทุเรียนเนี่ยเขาเป็นไม้ผลที่อยู่ตามกิ่งเพราะนั้น เราก็จะต้องฉีดที แล้วก็ให้ในลักษณะที่เจาะไปที่ผลโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นตัวกันร่วงเช่นแคลเซียมพิเศษคือแคลเซียมเดี่ยวเช่นโมฟรุตโมโนแคลหรือแคลสี่สิบซึ่งจะพ่นเหล่านี้ต้องมียูเรียเป็นตัวนำ ต้องมียูเรียชนิดพ่นอย่างน้อยสามสิบเอ่อสามร้อยกรัมถึงห้าร้อยกรัมหรือครึ่งกิโลต่อสองร้อยลิตร ต้องมีในตัวตัวที่จะไปเสริมพลังงานนะครับอย่างเช่นตัวดีไนเตรตซึ่งปัจจุบันเราชื่อว่าซุปเปอร์ดีเขาจะไปเปลี่ยนไนโตรเจนให้เป็นพลังงาน มีในส่วนของตัว พลังงานอย่างเช่น amino acid เราก็สามารถเสริมเติมเข้าไปได้สารสนับสนุนการเจริญเติบโตสาหร่าย อะมิโนบางครั้งก็รวมกันอยู่ สารคู่แอคตินอะโทนิก อะโทนิกก็ต้องไปดูว่าถ้าจะบำรุงก็ห้าสิบแต่ถ้าจะป้องกันการร่วงด้วยเราก็ต้องใส่หนึ่งร้อยซีซี เพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้แหละครับเราก็จะฉีดเจาะไปที่ผลโดยตรง สำหรับกรณี ไม้ผล มีคำถามถามว่านะครับคำถามถามว่า อาจารย์ ก็ผลมันบางทีมันก็เหมือนกับดูว่ามันจะแก่แล้วแล้วมันจะรับได้เหรอ จากงานศึกษาวิจัยของเรายังคงยืนยันผลนะครับว่าทุเรียนที่เจ็ดสิบวันแปดสิบวันที่เราฉีดเจาะไปที่ผลโดยตรงยังคงได้ผลเพราะนั้นยืนยันได้ครับว่าในการฉีดซึ่งเราก็ไม่ได้สามารถจะฉีดไปที่ผลได้โดยตรงอย่างเดียวแล้วนะครับมันก็ต้องโดนใบภายใน เพราะฉะนั้นผมก็เลยเน้นว่าเอาใบภายในทรงพุ่มด้วยในตำแหน่งแถวๆนั้น นั่นก็จะได้ประโยชน์มากขึ้น ในระบบของการพ่นก็จะแตกต่างกันอีกอย่างเช่นกรณีท่านพ่นทางใบผมก็จะให้สิบวันสิบห้าวัน ตามที่แล้วแต่ท่านได้ปฏิบัติมา ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปพีถึงขนาดแบบในผล แต่ว่าที่ผลนั้นเราอาจจะต้องถี่ตามความจำเป็นอีกเหมือนกันครับในสภาวะถ้ามีกรณีผลร่วง มีการสลัดผล ระยะเวลาของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณห้าวันไม่เกินเจ็ดวัน ต่อครั้งอันนี้จำเป็นถ้ากรณีที่มีผลร่วงแต่ถ้าไม่มีผลร่วงเราก็อาจจะยืดออกไปเป็นเจ็ดวันถึงสิบวันต่อครั้ง อันนี้ก็คือกรณีที่ไม่มีปัญหาผลหลุดร่วง เราก็ยืดออกไปเป็นเจ็ดถึงสิบวันต่อครั้ง ก็เหมือนกับทางดินท่านจะสังเกตไหมครับว่าในภาวะวิกฤต เราอาจจะต้องให้ถึงสองครั้งต่อสัปดาห์ คือสามวันห้าวันครั้งสามวันห้า สามวันห้าวันครั้ง เสร็จแล้วพอผลเริ่มดี ใบเริ่มสดใสเพิ่มผลเริ่มสดใสไม่มีสภาวะความเสียหายเราก็ถอยไปเป็นสิบวันเป็นสิบห้าวันเป็นยี่สิบวัน เพราะฉะนั้นจึงไม่มีสูตรสำเร็จในปัจจุบันครับว่าจะต้องให้กี่วันครั้งเราจะให้ตามสภาวะความจำเป็น หรือในแต่บางอย่างอย่างเช่นกรณีกล้วยไข่นะครับการใช้ปัจจัยพ่นไปที่ใบก้านใบตรงคอใบ ตรงนี้เราก็ยังคงยืนยันผลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าถ้าท่านปฏิบัติไปแล้วภายในเวลาห้าวันหรือเจ็ดวัน ทุกอย่างจะกลับมาฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว นี่คือสิ่งที่เราอยากจะฝากไว้ในช่วงวิกฤต หลังจากที่กระแสลมผ่านไป เพราะว่าในส่วนของเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเป็นภัยธรรมชาติ ซึ่งเหนืออำนาจที่เราจะเข้าไปป้องกันแต่เราก็จะต้องกลับมาฟื้นฟูสภาพต้น ยิ่งในสภาวะที่มีภัยธรรมชาติรุนแรงอย่างนี้ ผลผลิตก็ย่อมเสียหายลดลงแต่ในทางกลับกันนะครับการตลาดก็อาจจะโดดเด่นกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นถึงได้นำเรียนว่ายังไงเราจะต้องประคับประคองส่วนตรงนี้ แล้วก็ยังฝากต่อไปอีกว่าหลังจากที่ผ่านกระแสลมชุดนี้ไปแล้ว สำหรับท่านที่มีผลผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียน ทุเรียนนั้นผมอยากจะฝากเลยว่าท่านที่มีทุเรียนรุ่นแรก หลังจากที่เราจัดการอะไรเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะครับการค้ำโยง ชุดที่จะไปพบในปัญหาอีกก็คือปลายมีนาต้นเมษา การค้ำโยงในทุเรียนขณะนี้อยากจะให้ท่านทำเป็นกระเช้าใช้สายสี่เส้นแล้วก็ดึงไว้กับกิ่ง บางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาบ้างขั้วอาจจะงอบ้างแต่ก็ดีนะกว่าปล่อยให้เสียหายแล้วเราก็เสียแรงงานครั้งเดียวจำเป็นมากนะครับจำเป็นอย่างยิ่งด้วยเพราะเราเชื่อว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันอาจจะมีผลออกมาอีกในช่วงพายุฤดูแล้ง ส่วนต่อมาสำหรับลำไย การค้ำยันลำไยนั้นท่านต้องระวังให้มากเลยนะครับสำหรับท่านที่ไม่ยอมตัดแต่งแล้วมีผลที่ทับลงมาทับลงมาภาวะลมที่จะเบียดเสียดและจะสีกันจะโถกันเนี่ยพอถึงตรงนั้น พอมันสีกันมากฝนตกลงมา อาจจะทำให้เกิดการเน่าอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นการแต่งการค้ำยัน ก็จะต้องให้น้ำหนักความสำคัญอย่างมากเช่นเดียวกัน สำหรับมังคุด ไม่ต้องไปกังวลนะครับว่ามังคุดนั้นเนี่ยจะเป็นภาวะเชื้อราแต่จะเสียหายกับผิวด้านนอก เสียหายได้นอนครับเพราะผิวเขาจะลาย ถึงลายมังคุดน้อยก็ไม่เป็นไร แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้กับท่านที่เป็นเจ้าของสวนมังคุดคือ ในช่วงนี้ การให้ปุ๋ยนะครับ มังคุดเนี่ย ถ้าหากว่าเขามีแคลเซียมมาก แล้วมีโพแทสเซียมมาก อาการท่อแตกหรือท่อน้ำยางแตกจะลดลง เพราะฉะนั้น หลังจากที่เราได้มีการดูแลจัดการแล้วอย่าลืมนะครับการเพิ่มโพแทสเซียมในสูตรปุ๋ย ก็จะเป็นส่วนหนึ่งแต่จะเพิ่มโพแทสเซียมอย่างเดียวไม่ได้นะครับท่านต้องเพิ่มไนโตรเจนด้วย ส่วนที่สองท่านต้องให้แคลเซียมอย่างต่อเนื่อง แคลเซียมนี้ถ้าจะเคลื่อนย้ายเข้าสู่มังคุดได้ทุกวันต้องเป็นแคลเซียมที่อยู่ในดิน แคลเซียมที่พ่นไปทางใบไม่สามารถที่จะอยู่ได้ เราพ่นไปวันนี้เขาเข้าไปสู่พืชได้ตรงไหนเขาก็อยู่แค่ตรงนั้น ส่วนที่เหลือข้ามคืนเขาจะไม่เคลื่อนย้าย ผมย้ำนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่บอกว่าโอ้ยก็ฉีดแคลเซียมบ่อยจนไม่ใช่แล้วครับท่านเข้าใจผิด แคลเซียมที่เราพ่นไปทางใบ เขาจะเข้าตรงไหนก็คือโดนตรงไหนเขาก็เข้าตรงนั้นแล้วไปอยู่ตำแหน่งนั้น ไม่เคลื่อนย้าย ประการต่อมาถ้ามันเหลืออยู่ถึงกลางคืน แคลเซียมเหล่านี้จะอยู่ในรูปของแคลเซียมคาร์บอเนตพืชเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ มีอยู่ตัวหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำก็คืออินคาหรืออินแคล อินแคลนี่เป็นของอลิสตาซึ่งจะสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ตัวเดียวในเวลานี้นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องใช้แคลเซียมทางดินเป็นหลัก นั่นก็คืออยู่ในธาตุอาหาร อย่างเช่นตัวเซอร์คอนก็เป็นแคลเซียมสังกะสี ทีเคพัทก็เป็นแคลเซียมแมกนีเซียม นั่นเป็นประเด็นที่ผมต้องย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งสำหรับกรณีมังคุด เรากลับมาดูประเด็นในส่วนของเรื่องการให้ปุ๋ยทางระบบน้ำ คือความหมายในเวลานี้นะครับก็เชื่อว่าท่านต้องสนใจ ก็ในเมื่อมันกระแสลมมันก็แรงแรงงานเราก็จะหายากเพราะเป็นช่วงของการหยุดพักผ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าจะทำการให้อาหารทางระบบน้ำเนี่ยง่ายที่สุด หลายท่านนะพอฟังแล้วก็จะเป็นเรื่องของความลำบากจริงๆเป็นเรื่องที่ง่ายมากครับ ก็ขอเพียงท่านเอาระบบของการใช้ปั๊มพ่นยาเนี่ย ใช้ปั๊มพ่นยาของเราเนี่ยแหละครับ ดูดสารละลายแล้วก็ส่งเข้าไปในท่อเมน ซึ่งท่อเมนตรงเนี้ยมันก็อาจจะอยู่ตรงประมาณใกล้ๆแปลง บางครั้งแหล่งน้ำกับแปลงเนี่ยมันจะอยู่ไกลกันนะครับ เราไม่จำเป็นที่ไปลงที่ปั๊มก็ได้ เราไปใช้ตัวท่อเชื่อมนะครับก็คือลดจากท่อเมนเนี่ยใช้ข้อทดลดลงมาให้เหลือประมาณสักหกขุนแล้วก็ไปเข้ากับเกลียวของตัวที่จะเป็นวาล์วเปิดปิดของสายพ่นยา คือทดลงมา พอทดลงมาเสร็จ เราก็ดำเนินการใช้ตัวผสมนี่แหละครับ ผสมเสร็จเราก็ใช้ปั๊มพ่นยาเนี่ยส่งอัดเข้าไปในท่อเมนในระหว่างการให้น้ำ แค่นี้เราก็สามารถทำได้เป็นวิธีที่หนึ่ง ส่วนวิธีที่สองนะครับเป็นวิธีที่ง่ายอีกเช่นเดียวกัน ก็คือท่านก็ทำถังผสมยา เป็นถังผสมยาเสร็จ ขนาดสองร้อยลิตรนี่แหละครับแล้วท่านก็ ทำการวางท่อจากก้นถัง นะครับจากก้นถังแล้วก็ส่งใส่ท่อหกขุนเนี่ยลอยลงไป ไปคู่กับสายดูด สายดูดไปแหย่ไว้ที่หัวกะโหลก คือบางท่านเนี่ยอาจจะสะดวก เพราะว่าอาจจะเป็นสระน้ำอาจจะเป็นที่เราสะดวกสบายเราก็จะร้อยสายท่อหกขุนเนี่ยนะครับแล้วก็ไปต่อหลังจากนั้นท้ายสุดเนี่ยเราก็จะทำแป๊บงอเข้าไปที่ลิ้นหัวกะโหลกไปแหย่ไว้ตรงหัวลิ้นกะโหลก แล้วหลังจากนั้นพอเราต้องการที่จะให้ธาตุอาหาร เราก็จะทำการผสมผสมเสร็จเราก็เปิดวาล์ว ในระหว่างที่เขาดูดน้ำเนี่ยเราก็จะเปิดวาล์วเข้าไป เปิดวาล์วเข้าไปเสร็จน้ำยามันก็จะไหลลงไปที่เราต้องใช้หกขุนเนี่ยเพราะให้มันโตสักนิดนึงนะครับแล้วก็ไปบีบตอนท้ายใช้ท่อแป๊บ น้ำยาเขาก็จะไหลไปที่ลิ้นหัวกะโหลกเข้าไปกับทางระบบน้ำซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันอาจจะเหมาะกับบางสวนที่มี ลักษณะของ การให้น้ำที่ไม่ไม่เป็นสระเล็กสระอะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือวิธีที่สอง ซึ่งเราสามารถที่จะทำงานได้ง่าย ส่วน วิธีที่สามนะครับที่เรายังคงสามารถที่จะทำได้ง่ายอีกก็คือ การที่เรา ไปซื้อตัวนะครับไปซื้อตัว แปลง จากสายดูดก่อนที่จะเข้าก้นปั๊มนะครับจากสายดูดเนี่ยก่อนที่จะเข้าก้นปั๊มเราก็ไปซื้อแป๊บที่เขาแปลงมาคือเขาจะเป็นแป๊บ แล้วก็จะมีตัวทดออกมานะครับเป็นตัวแยก ตัวแยกอันนี้แหละครับก็จะมาใส่ ร่วมกับสาย สายนั้นก็จะมาดูดจากในถังผสมปุ๋ย เท่ากับว่า เราแค่แปลงตัวสายดูดให้มีเป็นแป๊บแล้วก็มีตัวแยกออกมา แล้วก็สามารถที่จะไปต่อกับสายดูดสายดูดนี้ก็จะมาดูดปุ๋ยจากในถังที่เราได้ทำการผสมไว้ วิธีนี้ก็ง่ายอีกเช่นเดียวกันซึ่งอาจจะเหมาะกับในสวนของสวนสภาพที่มีปั๊มขนาดสัก สามนิ้ว สองนิ้วสามนิ้วนี่สามารถทำงานได้อย่างง่ายเลย นี่คือประเด็นที่ผมอยากจะฝากไว้ให้ท่านเห็น ส่วน การผสมเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังกันที่หลัง ให้เข้าใจนะครับว่าวิธีที่หนึ่ง ก็คือ เราใช้ปั๊มพ่นยา ดูดสารละลายแล้วก็ไปส่งเข้าตรงท่อเมนก่อนที่จะเข้าหน้าแปลง ซึ่งก่อนเข้าหน้าแปลงเนี่ยเราก็จะใช้ ตัวทดลงมาให้เหลือเท่ากับตัววาล์วสายดูด วิธีที่สองก็คือทำถังผสมปุ๋ย แล้วก็ต่อจากก้นปั๊มนะครับมีวาล์ว ส่งท่อหกหุยไปลอยลงลงไปที่แย่ที่ลิ้นหัวกะโหลก หรือวิธีที่สาม ก็คือตรงสายดูดก่อนจะเข้าก้นปั๊มเนี่ยเราก็ไปซื้อตัวแปลงมาเป็นแป๊บที่เขาแปลงไว้แล้วเสร็จนะครับคืออมีตัวแยกออกมาแล้วตัวแยกนั้นก็มาต่อกับสายดูดที่จะมาจากถังที่เราผสมปุ๋ย นั่นเป็นประเด็น ส่วนการที่เราจะทำการให้ปุ๋ย หรือให้ไปในส่วนของเอ่อการละลายง่ายที่สุดนะครับผมอธิบายอย่างนี้ ง่ายที่สุดก็คือ เวลาที่เราให้น้ำเนี่ยเราจะเปิดหนึ่งประตูน้ำถูกไหมครับ หรือท่านอาจจะเปิดสองประตูน้ำก็แล้วแต่ ซึ่งจะมีจำนวนต้นอยู่ประมาณสักสิบห้าต้นไม่เกินยี่สิบไม่เกินสามสิบต้น เพราะว่าเครื่องต่อต่อกำลังปั๊มเนี่ยมันก็ได้แค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆที่สุดก็คือถังสองร้อยลิตรที่จะผสมปุ๋ยเนี่ย ท่านก็ใช้ ปุ๋ย ปุ๋ยนั้นอาจจะเป็นปุ๋ยทางระบบน้ำก็ได้ ปุ๋ยเม็ดที่ละลายน้ำได้ดีก็ได้ เราใช้ได้ทั้งนั้น เราก็ใช้ปุ๋ยประมาณสักสูตรเสมอ จะเป็นสูตรเสมอนะครับก็ประมาณหนึ่งกิโลกรัม อันนี้คือปุ๋ยเป็นมาตรฐานก็คือปุ๋ยสูตรเสมอหนึ่งกิโลกรัม หรือท่านจะเติมยูเรียไปอีกหนึ่งกิโลกรัมก็ได้ ถ้าเราต้องการให้ต้นใหญ่ใบงามผลโต เราก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอหนึ่งกิโลยูเรียก็หนึ่งกิโลอย่างเม็ดโฟม ถ้าจะให้ดีเนี่ยจะต้องเป็นตัวกวนอยู่ตลอดเวลา ตัวกวนหรือเราใช้คนกวน เสร็จแล้วเราก็ให้อาหารเสริม อย่างละหนึ่งลิตร จะเป็นบำรุงผล ที เค ซอยห้าก็หนึ่งลิตรจะเป็นเซอร์คอนก็หนึ่งลิตรหรือถ้าต้องการไปฟื้นฟูใบหลังจากผ่านกระแสลมแรง ที เค พัดก็หนึ่งลิตรหรือจะเป็นตัว ที เค ซอยหนึ่งร่วมกันอีกหนึ่งลิตรอยู่ที่วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์เราต้องการที่จะบำรุงผล เราก็ใช้ ที เค ซอยห้าเซอร์คอน ถ้าเราต้องการฟื้นฟูใบให้ฟื้นฟูกลับมาเราก็ใช้ ที เค พัดกับ ที เค ซอยหนึ่งอย่างละหนึ่งลิตร เสร็จแล้วเราก็ปล่อยเข้าไปหนึ่งประตูน้ำ ในการปล่อยไปหนึ่งประตูน้ำเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าหมดสองร้อยลิตร พอเราเปลี่ยนประตูน้ำใหม่ ระหว่างที่เราเปลี่ยนประตูน้ำเนี่ยเราเขาให้น้ำอยู่เราก็มาทำการผสมอีกสองร้อยลิตรปุ๋ยสองกิโลเสมอหนึ่งกิโลยูเรียหนึ่งกิโล ทีเคพัดหนึ่งลิตรทีเคซอยหนึ่งหนึ่งลิตรแล้วเราก็ปล่อยไปในล็อกที่สอง ปล่อยในล็อกที่สองจนเสร็จนะครับ พอมันหมดน้ำยาเราก็ปิดปิดเราก็เติมน้ำ พอเปิดล็อกที่สามเราก็ใส่ชุดนี้อีกเหมือนกันเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆคนคนเดียวสามารถที่จะทำงานได้เบ็ดเสร็จแล้วก็ให้ปุ๋ยตั้งแต่ห้าไร่สิบไร่ยี่สิบไร่สามสิบไร่ภายในวันเดียวเสร็จ เพียงแต่เราก็ใช้ระบบตรงนี้เราไม่ต้องคำนวณมาก คือถ้าเราคำนวณมากเนี่ยมันจะง่ายครับต่อการปฏิบัติแต่ว่ามันอาจจะทำให้ท่านนั้นอึดอัดยุ่งยากใจ ผมก็มีวิธีง่ายๆตรงนี้ซึ่งเราก็เคยพาท่านไปเยี่ยมชมแปลงมาแล้วนะครับ นี่คืออีกส่วนหนึ่งที่อยากจะฝากไว้สำหรับกรณีเวลาขณะนี้เนี่ยแรงงานไม่มีพ่นก็ไม่ได้อะไรจะดีกว่าการให้ทางระบบน้ำไม่มีครับนี่คือวิธีที่ดีที่สุดในเวลานี้ ทีนี้ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจกันต่อก็คือว่าในภาวะวิกฤตกับไม่วิกฤต คำหมายหรือความหมายตรงนี้คืออะไรเอากันง่ายๆครับว่าในสภาวะที่พืชกำลังช็อกจากกระแสลมพืชขาดแคลนพลังงานหรือมีสภาวะอาการชะงักการเจริญเติบโตอย่างนี้เราเรียกว่าวิกฤต เราก็จะใช้ปัจจัยในการให้ทางระบบน้ำเนี่ยอาจจะถี่ขึ้นจะเป็นสามวันต่อครั้งหรือสัปดาห์ละสองครั้งหรือสัปดาห์ละครั้งอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปฏิบัติ แต่ถ้าในกรณีเป็นการให้ตามภาวะปกติ เราอาจจะเป็นสิบวันอาจจะเป็นสิบห้าวันอาจจะเดือนละสองครั้ง หรือยี่สิบวันครั้งก็ยังสามารถที่จะปฏิบัติได้เพราะฉะนั้นผมถึงพยายามย้ำตรงนี้ว่าไอ้ความถี่ความห่างนั้นอยู่ที่เราต้องการอะไรถ้าเราต้องการแก้ปัญหาก็จะต้องถี่นิดนึงแต่ถ้าเราต้องการพัฒนาเราก็ห่างได้ นั่นคือเวลาของการให้ ส่วนอัตรานั้นก็อยู่ในเกณฑ์นี้ทั้งหมดเลยครับ หรือแม้แต่ไม่ต้องคิดอะไรมาก ถ้าสมมุติว่าเราทำได้ ในเวลานี้ ก็คือ เราก็ให้ในส่วนของปัจจัย โดยเฉพาะเอาไปราดทางดิน ก็จะเป็นอัตราเดียวกัน สองร้อยลิตรใส่ปุ๋ยเสมอหนึ่งกิโลใส่ยูเรียหนึ่งกิโลใส่ทีเคซอยห้าหนึ่งลิตรเซอร์คอตหนึ่งลิตรเราก็เอาไปราดต้นใหญ่ก็ได้สิบห้าต้นต้นเล็กกลางๆก็ยี่สิบต้นเราก็เฉลี่ยอยู่ตรงนี้ เราก็ใช้วิธีนี้ราดลงไปเราก็ยังสามารถที่จะปฏิบัติได้แต่ผมเชื่อนะครับว่า พอท่านปฏิบัติไปแล้วบางท่านอาจจะพอใจถ้าเป็นสวนขนาดเล็กแต่ถ้าสวนโตขึ้นมาท่านอาจจะบอกว่าไม่ไหว มันไม่ไหวก็คือเราต้องใช้คนต้องใช้แรงงานแม้แต่ตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเราหันไปศึกษาทำงานตามระบบที่ผมได้อธิบายไว้ก็น่าจะดีกว่า ส่วนการพ่นทางใบนั้นอย่าลืมว่าเขามีไว้สำหรับการ แก้ปัญหาในระยะวิกฤตเช่นเราต้องการความรวดเร็วหรือเราต้องการปัญหาในเรื่องของการควบคุมศัตรูพืช หรือเราไปพบว่าในภาวะที่พืชขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรง แล้วเราให้เวลาไม่ทันเราก็จะต้องจำเป็นที่ให้ทางใบนั่นเป็นประเด็นหลักของการคิด หรือเหมือนกับในเวลานี้นะครับ อย่างกรณีขณะนี้ถ้าหลังจากลมพายุผ่านไปไร จะระบาดก็ฝากไว้สำหรับไลเจิดจากเจียไต ผมฝากไว้นิดหนึ่งนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยเราเหลือเวลานิดเดียวท่านที่ได้สอบถามว่าตอนนี้เงาะใกล้จะบานแล้วกำลังบานก็มีมีปัญหาในเรื่องของแมลงโดยเฉพาะหนอนนะครับมีเพลี้ยมียาตัวไหนที่เราควรจะใช้ได้ก็จะมีในส่วนของตัวโมแลนนะครับโมแลนเป็นสารในกลุ่มของอะเซตามิพรินซึ่งค่อนข้างจะปลอดภัยต่อผึ้งอันนี้เราต้องอนำมาใช้หรือจะเป็นตัวเมโทมิล เมโทมิลนั้นอาจจะมีผลปลอดภัยต่อดอกแต่อาจจะมีอันตรายต่อในส่วนของแมลง แต่ว่าในส่วนของตัวนี้ก็ยังถือว่ายังใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่ง และตัวที่จะช่วยเรียกแมลงให้มาช่วยผสมเกสรก็จะเป็นส่วนของอะโทนิกนั่นคือตัวที่ เราอยากจะให้คำแนะนำกับประเด็นคำถามที่ท่านฝากมาในช่วงนี้ สำหรับวันนี้หมดเวลาจะต้องติดตามและพบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการด้วยดีตลอดมา
ทำสวนทุเรียนด้วยใจเรารัก
เราก็คงจะต้อง
อาจรู้ว่ายากหากไม่ตั้งใจ
ขอบคุณที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์เหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี
หาวิชาการเป็นสิ่งนำชัย
ในทุกสาขาสวัสดีครับสำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข
และกำลังใจไว้คอยให้ภาค ให้ภาคเพียร